กราบถวายความเคารพครูบาอาจารย์เพื่อนสัตมิกบรรพชิตทุกรูปนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ เจ็ด เดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็น สัปดาห์แรกของปีใหม่ ก็ขอส่งความปรารถนาดีไปถึง พันธมิตรสายต่างประเทศที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พื้นที่ ในจังหวัดอุบลราชธานี แล้วเรามีโอกาสได้มาศึกษาดูพื้นที่ก่อนเพื่อที่จะออกแบบ ในการที่จะสร้างศูนย์การเรียนรู้ใน มิติของการเกษตรโดยเฉพาะ แล้วนี้ต้อง กราบถวายความเคารพครูบาอาจารย์ ที่ติดตามรายการอยู่นะครับ แล้วก็กราบถวายความเคารพครูบาอาจารย์ครับ วันนี้ท่านอาจารย์เจ้าคุณ พระพิพัฒน์วชิโรภาสซึ่ง หลายท่านก็เข้าใจว่าถ้ามาจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย ถ้าจะไปดูโคกหนองนาจะต้องแวะไปที่ งานที่อาจารย์เจ้าคุณดูแลอยู่ขณะเดียวกันก็มีการทำงานเชื่อมโยง กันหลายหน่วยงานหลายองค์กร โดยเฉพาะพันธกิจของ ที่มหาเถรสมาคมได้มอบหมายมางานทั้งหกด้าน ท่านอาจารย์เจ้าคุณก็ทำงานครบทุกด้าน แต่วันนี้ ด้านที่เกี่ยวข้องกับ การทำการเกษตรความพอเพียง การใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียงกับธรรมชาติ เราก็ได้มีโอกาสได้มา สัมภาษณ์อาจารย์เจ้าคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์เจ้าคุณครับขอเรียนถวายคำถามว่าแนวคิดเบื้องต้นของการ
ครับ
ทำการเกษตรหรือโคกหนองนาผืนเล็กเนี่ย มันเป็นแรงบันดาลใจทำให้คนได้ติดตามและก็ได้ทำตามได้เนี่ยอาจารย์เจ้าคุณมีแนวคิดอย่างไรว่า เราเราอยากจะทำเป็นแปลงสาธิตแล้วก็มีพื้นนาผืนเล็กๆเนี่ยอาจารย์เจ้าคุณมีมีแนวคิดอย่างนี้ยังไงครับ
ครับ เอ่อเบื้องต้นเนี่ยจะต้องเกิดจากความต้องการของเจ้าของแปลง เอ่อถ้าเป็นวัดก็หลวงพ่อเจ้าวาด ก็จะต้องมีความต้องการ พอมีความต้องการแล้วก็ลองมา ลองมาสำรวจพื้นที่ อ่าถ้าเป็นของฆราวาสเนี่ยก็ดูว่าถ้า อ่าอยากจะทำเป็นอะไรในอนาคตอยากจะมีร้านกาแฟไหมอยากจะให้คนมาเที่ยวเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรไหม
ครับ
ถ้ามีก็ควรจะมีหน้าบ้านอยู่ติดทางสักหน่อยนะฮะ
อืมครับ
แล้วก็ขยับเข้ามาแต่ถ้าไม่มีอยากอยู่สงบสงบก็เอาบ้านเข้ามาไว้ข้างในสักหน่อย
ครับ
ชอบความสงบเนาะ แล้วอยู่อยู่รอบๆสระก็ได้อยู่ข้างสระก็ได้อย่างนี้เนาะบ้านที่อยู่ที่อาศัยเนี่ย คือมามาออกแบบดูว่า หลังจากออกแบบเสร็จแล้วเนี่ยก็ลองดูว่า เอ่อ เราจะบริหารจัดการพื้นที่ยังไงตรงไหนจะเป็นโคก
ครับ
ตรงไหนจะเป็นหนองตรงไหนจะเป็นนา ก็ลองขีดลองเขียนเอาตามใจชอบว่างั้นเถอะ ตรงไหนจะเป็นหลุมขนมครก
ครับ
ต่างๆเหล่านี้พอได้แบบพอได้ความต้องการเสร็จแล้วก็ขุดนะฮะ
อืม
ขุดแล้วก็แล้วเราก็มาเอา เอ่อเรื่องป่าอ่าป่าที่ ที่อยู่หัวป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างหรือป่าห้าระดับนี่มาลง
ครับ
นะมาลงมันก็จะในอนาคตเนี่ยก็ลองลองมองดูว่า ถ้าเอ่อมันเกิดความอุดมสมบูรณ์เนี่ย นอนอยู่นอนอยู่บ้านนอนอยู่กระต๊อบข้างสระ พี่น้องญาติธรรมมาหาก็ได้ชมธรรมชาติได้กินผลหมากรากไม้ได้กินอาหารดีๆ
ครับ
ขากลับก็มีอาหารกลับไป
อืมเป็นของฝาก
ฝากของฝากพี่ฝากน้องอีกนะฮะเนี่ยฮะ
ครับ
ผมว่าคนคนที่จะทำโคกหนองนาเนี่ยก็คือจะต้องมีมีมุมมองในลักษณะอย่างนี้แล้วก็ สำคัญที่เราเคยคุยกันก่อนหน้านั้นนี่ก็คือว่า ในเรื่องการทำโคกหนองนามันจะต้อง มีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคำว่าพอเพียงเนี่ย ก็คือหมายความว่าดินเราพอหรือยัง
ครับ
ดีพอหรือยัง
อืม
น้ำเรามีพอไหมในการเกษตรนี่นะฮะเรื่องดินเรื่องน้ำป่าเรามีพอไหม เอ่อถ้าไม่พอเนี่ยเราจะต้องทำยังไง อ่าเราจะต้องทำยังไงให้ให้ดินมันดีเราทำยังไงให้น้ำมันพออย่างเงี้ยนะเราจะต้องยังไงให้ป่ามันพออย่างเงี้ยอันนี้บนบนบนความพอนะฮะ แล้วก็พอต่อมาก็คือว่าถ้าเรามาอยู่อย่างเนี้ย เรามีรู้สึกว่าเรามีความสุขไหมเออเราจะได้ประโยชน์อะไรพี่น้องที่อยู่ข้างเคียงจะได้ประโยชน์อะไรพี่น้องส่วนรวมจะได้ประโยชน์อะไร
ครับ
หรือจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้ไหมอย่างนี้เราไม่ไกลจากมจรเนาะ
ครับ ครับ
ผมว่าถ้าไม่ไกลมจรนี่เราเราก็ ใช้พื้นนาพื้นเนี้ยเนี่ยสองไร่เนี่ย ก็คือนำศาสตร์พระราชามาเขียนเป็นตำราลงบนแผ่นดินตรงนี้
อืม ทีนี้อาจารย์เจ้าคุณพูดถึงเรื่องศูนย์การเรียนรู้เมื่อสักครู่เนี่ยผมมองว่าสายการศึกษาเนี่ย
นะฮะ ครับ
ถ้าเราจะทำโคกหนองนาเนี่ย
ครับ
มีส่วนที่จะสร้างองค์ความรู้หรือว่าสอนอะไรในสาขาวิชาอะไรต่างๆ ยังไงได้บ้างครับ
ครับก็ตรงนี้นี่สามารถประยุกต์ประยุกต์ประยุกต์สอนประยุกต์เรียนได้อย่างเช่น ถ้าเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์เนี่ยก็ เราเราดำนากล้าต้นเดียวก็ได้กล้าต้นเดียวดำไปแล้วเนี่ยมันใช้เวลาแตกกออยู่กี่วัน
ครับ อืม ครับ
เอ่อต้นหนึ่งมันจะแตกกอได้ได้กี่ต้นกอหนึ่งมันจะออกรวงได้กี่รวงรวงหนึ่งมันจะได้กี่เมล็ด ก็บวกลบคูณหารเข้าไปนะฮะ
ครับ
อันนี้คืออันนี้คือส่วนคณิตเนาะในเรื่องของดินเนี่ย ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ในเรื่องของการปรับปรุงดินดีมันก็จะมีในส่วนของ อ่าถ้าดินดีมันจะต้องมีอากาศเท่าไหร่มีน้ำเท่าไหร่มีแร่ธาตุมีวัตถุอินทรีย์เท่าไหร่
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นวิทยาศาสตร์ได้นะฮะเนี่ยคือคือหมายความว่าเราเราสามารถมาประยุกต์ได้ นะฮะแม้กระทั่งว่านาแปลงหนึ่งมันเนื้อที่เท่าไหร่ เราจะปลูกข้าวได้กี่กอกอหนึ่งจะออก
ครับ
แตกแตกไปกี่กี่ต้นต้นหนึ่งจะออกกี่รวงรวงหนึ่งจะมีกี่เมล็ดเราสามารถที่จะวัดคือคือหมายความว่าประยุกต์ได้
อืม
ถ้าเป็นลองถ้าเป็นลักษณะของเชิงท่องเที่ยว เราก็ออกแบบให้มันเป็นเชิงท่องเที่ยว ถ้าเป็นเป็นเชิงเกษตรก็ออกแบบเชิงเกษตร ถ้าจะเป็นออกแบบในส่วนของเน้นป่าดีกว่าเราไม่ค่อยมีเวลา ก็เน้นปลูกป่าไป เน้นปลูกป่า
ครับ
เน้นปลูกไม้ผลอะไรต่างๆไว้พวกนี้จะไม่ค่อยได้ดูแลมาก แล้วแต่ว่าจะประยุกต์ไปใช้ประโยชน์อะไร
อืม ครับ แสดงว่าถ้าโคกหนองนาจะทำเป็นแหล่งเรียนรู้เนี่ยสามารถเรียนได้ทุกศาสตร์สาขาวิชาเลย
ทุกศาสตร์ครับทุกศาสตร์
แม้แต่มีผลผลิตเกิดขึ้นมาแล้วก็ยัง
ครับ
สามารถที่จะทำเป็นเอ่อองค์ความรู้ที่จะมีการแบ่งปันอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข
ใช่ ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับมีแปรรูปได้ด้วย
ครับ ครับ
นวัตกรรมสร้างนวัตกรรมการแปรรูปได้ด้วย อย่างเช่นเสาวรสนอกจากจะกินผล สดแล้วเนี่ยก็คือสามารถแปรรูปเป็นน้ำเสาวรสอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนได้อีกด้วยนะครับ
อืม ครับ ก็เป็นทางธุรกิจก็ได้แต่เบื้องต้นเนี่ยเอาความพอเพียง
ครับ เอาพอพอเอาสุขภาพเอาความมั่นคง
ก่อน ครับ
เอาความมั่นคั่งฮะ มั่นคงกับมั่งคั่งนี่จะแตกต่างกัน มั่งคั่งก็หมายความว่า เรามีอาจจะมีที่มีทรัพยากรมีเงินมีทองไม่เยอะแล้วแต่ว่ามันมีอยู่เรื่อยๆ มันจะเพิ่มมูลขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แต่ว่า มันตัวตัวจำนวนเงินที่มีมากเนี่ยบางทีมันอาจจะน้อยลงก็ได้ เหมือนคนถูกลอตเตอรี่
ครับ
ใช่ไหมห้าหกล้านสิบล้านสามสิบล้าน อีกไม่นานปรากฏว่าบางคนเงินหมดแล้ว อย่างนี้นะฮะ
อืมครับ
ไอตัวไอตัวเลข แต่ว่าไอตัวที่เราทำมันจะเกิดความมั่งคั่ง มันจะเกิดความยั่งยืนขึ้นก็ว่าคำว่ายั่งยืนก็หมายความว่า ต้นไม้ที่เราปลูกนี่สามปีห้าปีมันกลายเป็นคาร์บอนเครดิตนะฮะ
อ๋อครับ
ตีเป็นคาร์บอนเครดิต ตีเป็นอากาศ ตีเป็นวิทยาศาสตร์ที่อาจารย์ดรเคยพูดนะตัวนี้นะ
อืม ครับ
อันนี้คืออันนี้ผลดีที่ที่มันจะเกิดนะฮะในในส่วนเนี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องราวของ ของความพอที่มีอยู่ในใจครับว่าพอไม่ได้หมายความว่าไม่หานะฮะ
ครับ
หามันได้เท่าไหร่ก็เอา ความพอไม่ได้หมายความว่าไม่ให้รวยนะฮะรวย แต่คนรวยก็ขีดเส้นความพอดีความรวยของตนเองไว้ประมาณประมาณนี้ เออถ้าถ้ามากกว่านี้มันจะเบียดเบียนคนอื่นเบียดเบียนทรัพยากรเบียดเบียนธรรมชาติเบียดเบียนคนอื่น ก็ขีดเส้นความพอดีของตัวเองไว้
ครับ
ระดับกลางก็ขีดเส้นระดับกลาง ระดับ ปกติก็ขีดเส้นระดับปกติไว้ แล้วก็ดำเนินชีวิตตามความพอที่ว่านี่แหละ
ครับของแต่ละคนไป
นะฮะ ของแต่ละคนไปนะอันนี้คือหลักหลักปรัชญาของคำว่าความพอเพียง
ครับ ครับ
อย่างที่สรุปว่า ดินเนี่ยมันดีพอไหมไม่ดีก็เราก็มามาปรุงขึ้น
ครับ
น้ำเราพอไม่พอเราก็ต้องขุด หรือเติมหรือใช้โซลาร์เซลล์ไปเติมเพราะเรื่องเกษตรในเรื่องน้ำเรื่องเรื่องดินเรื่องเรื่องปุ๋ยเนี่ยเป็นหัวใจนะฮะ
ครับ อืม
ถ้าน้ำไม่มีจบด้วยกันนะอันนี้นะ
ครับ
อ่าตัวนี้นะเรื่องป่าไม่พอเราสร้างได้
อืม ครับ
อ่าเราสร้างได้เราเสริมได้ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างป่าห้าระดับป่าสูงกลางเตี้ยเลี่ยดินหัวใต้ดินพวกนี้เราทำได้หมดนะครับ
ทีนี้จะสอนความอดทนในเรื่องของการทำโคกหนองนาอย่างไรอาจารย์ยศพลครับ
ความความอดทนนี่คือคนเราถ้ามีถ้ามีถ้ามีฉันทะเนาะ
ครับ
ฉันทะคือความชอบ คือคนเราเนี่ยถ้ามันได้เข้าถึงธรรมข้อนี้ผมว่าความขยันไม่ต้องสอนนะ
อ๋อครับ
เหมือนคน ยกตัวอย่างว่าเหมือนคนชอบ ชอบฟุตบอลเนาะนั่งดูฟุตบอลตีหนึ่งตีสองก็นั่งได้
ครับ
คนชอบเล่นไพ่นั่งเล่นไพ่ทั้งคืนคนชอบกินเหล้ากินเหล้าได้ทั้งคืนอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าคนชอบทำโคกหนองนาคือเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยสิ่งที่จะทำเนี่ยก็คือหนึ่งเราได้น้อมนำศาสตร์พระราชามาเขียนเป็นตำราลำบนแผ่นดินล่ะ
ครับ
อันที่สองความ มั่งคั่งยั่งยืนจะเกิดขึ้นกับเราสุขภาพเราจะได้ธรรมชาติเราจะได้ต่างๆเหล่านี้คือคนถ้าได้เข้าใจหลักพวกนี้แล้วก็เข้าใจว่าในอนาคตเรื่องภัยพิบัติเรื่องความมั่นเรื่องความมั่นคงทางอาหารเป็นเรื่องสำคัญแล้วพวกนี้มันเป็นตอบโจทย์
ครับ
เอส ดี จี ของสหประชาชาติด้วยนะฮะการขจัดความอดอยาก
ครับครับ
การขจัดความยากจน การดูแลเรื่องทรัพยากรน้ำต่างๆเหล่านี้ การการลดความเหลื่อมล้ำการดูแลอะไรต่างๆเหล่านี้มันไปตอบโจทย์เรื่อง เอส ดี จี
อืม
สหประชาชาติด้วย
ครับ
ทำเรื่องนี้แล้วมันได้หลายอย่างฮะ ตัวเนี้ยคือถ้าคนเข้าถึงคุณธรรมข้อนี้คือฉันทะเนี่ย
อ๋อ
ไอ้ความเพียรไม่ต้องสอนละ
ครับ ก็เป็นอัตโนมัติเลย
มันอัตโนมัติเลย
ครับ
ยังไงก็ทำเนี่ยฮะทำมากทำน้อยยังไงก็ทำทุกวันทำทุกวันทำทุกวันอย่างนี้ฮะ
อืม ครับครับ
อ่าก็ดูดูดูแรงของคนในครอบครัวนะฮะถ้าถ้าครอบครัวนั้น ไม่ค่อยมีคนมากอ่ะเราก็ ปรับพื้นที่เสร็จแล้วเราก็จัดระบบน้ำอาจจะมีสปริงเกอร์เสริมอาจจะมี
ครับ
สายน้ำหยดอะไรพวกนี้เสริมเข้าไปแต่ว่าน้ำก็อาจจะปั๊มขึ้นแท้งสูงมีระบบตัดอะไรต่างๆเหล่านี้มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย เรื่องเรื่องอะไรนะที่เขารดน้ำบนมือถือ
อ๋อครับ
อย่างด็อกเตอร์นั่งนั่งนอนอยู่บ้านเนี่ยถ้าวันนี้รดน้ำก่อนก็แค่กดมือถือเป็น timer
เป็นสัญญาณไวเลสเป็นอะไรไป
ใช่
ครับ
เพราะว่าสัญญาณพวกนี้มันมีมาได้ถ้ามีสัญญาณ wireless มีไฟฟ้ามีอะไรพวกนี้เรามาติดตรงนี้ได้
อืม เหมือนกับติดกล้องวงจรปิดไว้ที่บ้านแล้วเราอยู่ที่ไหนเราก็ดูได้
ใช่ แบบแบบเดียวกันเลยให้แบบเดียวกันเลยอันนี้คือประยุกต์ประยุกต์เข้ามาใช้
ครับ
อาจจะไม่ต้องเป็น แบบเดิม แต่ว่าอันนี้คือเราดูคน
ครับ ครับครับ
ส่วนหนึ่งที่เราเพิ่มเรื่องของสปริงเกอร์ใช่ไหมเราปั๊มน้ำขึ้นแทง เราวันหนึ่งเราให้ลดแค่ครั้งเดียวอย่างนี้นะฮะ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็พืชพันธุ์พวกนี้เราใช้วิชาห่มดินห่มหนาๆแล้วแล้วดินแล้วหญ้าจะไม่ค่อยเกิดอะไรพวกนี้
ครับที่
เราก็จะช่วยลดแรงได้
ครับที่จริงภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวบ้านเราก็สามารถที่จะรีวิวเอามาเป็นองค์ความรู้
ครับ ครับเอาความรู้มามาต่อยอดได้
สอนเด็กสอนอะไรก็ได้นะครับอาจารย์เจ้าคุณครับก็คงมีคำถามที่ทาง
ครับ
บ้านหรือว่าบางท่านอาจจะสงสัยว่าทำโคกหนองนาเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณเยอะหรือต้องมีพื้นที่ใหญ่ๆแปลงใหญ่ๆถึงจะทำได้พอไปศึกษาดูงานคนที่เขาทำแล้วเขาไปถามว่าลงทุนไปเท่าไหร่เนี่ยบางคนก็พูดเป็นเป็นแสนเป็นล้านอย่างเงี้ยนะครับทีนี้
ครับ อ๋อครับครับ
ในกรณีนี้เนี่ย ประเด็นที่หนึ่งก็คือไม่กล้าที่จะลงทุนประเด็นที่สองเนี่ย การลบทัศนคติดั้งเดิมของชาวบ้านเนี่ยกลัวที่เสียที่ไร่ที่นาก็เลยไม่กล้าที่จะขุดสระไม่กล้าที่จะปลูกอะไรขึ้นมาเนี่ยอาจารย์เจ้าคุณมีมีวิธีการในการที่จะสร้างแรงบันดาลใจหรือบอกกับญาติโยมยังไงบ้าง
เสียที่ ครับ ครับครับ จริงๆเบื้องต้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจ ผู้ที่บุกเบิกคือคุณพ่อคุณแม่หรือปู่ย่าตายายที่ที่กว่าจะได้นาหนึ่งแปลงเนี่ยมันคือจอบ
อืมครับ
มันคือจอบมันคือเสียมตอไม้ตอหนึ่งใช้เวลาเผาสองปีจึงจะหมด คือเข้าใจว่านาเนี่ยคือจิตวิญญาณของพ่อแม่ปู่ย่าตายายเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อได้นาแปลงหนึ่งเนี่ยกว่ามันจะได้นา แล้วเราจะมาทำให้เป็น คดคดงองอโค้งโค้งเป็นรูปเว้ารูปโค้งเป็นโคกเป็นหนองเนี่ยรู้สึกเสียดาย
ครับ อืมครับให้ความสำคัญ
ไอ้เบื้องต้นนี่คือเราเราเข้าใจเขาเพราะว่ามันเป็นจิตวิญญาณแต่ก็ต้องอธิบายให้ฟังว่า ทำอย่างนี้มันจะเกิดอย่างนี้แล้วก็ลงมือทำให้เห็นให้เห็นได้ได้ประโยชน์อ่ะสมมติว่ามีนาหนึ่งไร่เนาะ
ครับ
อ่ารวมแล้วนานาสองไร่อ่ะตีไปซะสระนี่รวมกันแล้วอาจจะมีสองสระสามสระตีไปแล้วสระนี่หนึ่งไร่
ครับ
ก็เหลือนาเหลือโคกในหนึ่งไร่ถูกไหม อ่าสระน้ำหนึ่งไร่เนี่ยทำเงินได้มากกว่า
อืม
ดำนาและขายข้าวหนึ่งไร่ข้าวข้าวหนึ่งไร่เนี่ยคุณได้คุณได้กี่กิโลคุณลองเก็บข้อมูลดูนะฮะ อ่าแล้วก็เอาไปขายคุณได้เงินกี่บาท
ครับ
แต่สระ คุณเลี้ยงปลาปีหนึ่งคุณขายได้สามครั้ง
อืม
ถึงสี่ครั้ง
ครับ
โคกอยู่ขอบสระเป็นคูเนี่ยคุณปลูกมะม่วงปลูกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดปลูก พืชตระกูลมะมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวได้กินอีกนะฮะได้กินได้ขายอีกสรุปทั้งได้ขายปลาทั้งได้ขายพืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งได้สุขภาพทั้งได้คาร์บอนเครดิต
ครับ อืม
ทั้งได้ความสนุกสนานมีบัวมีอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ ครับ
อันนี้คือคือเป็นภาพที่มองให้เห็นว่า โอ้ ถ้าเรามีนามีแปลงอยู่สองไร่เราก็แบ่งไปทำสระซะหนึ่งไร่
อ๋อที่ก็
นะ
ช่วยช่วยให้คนไม่เป็นโรคซึมเศร้าได้ด้วยนะโดยเฉพาะผู้สูงอายุใช่ไหมฮะ
ได้ได้ฮะ ได้ได้
มีงานอดิเรกทำแล้วก็ลูกหลานก็ต้องเข้ามา
ใช่ คือที่ดินมันไม่เสียหรอกแต่ว่ามันมันมันการลดการทำนาลงไปเพราะว่าเราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นซะ
ครับ ครับ
อย่างโคกอย่างคูสระคูคันคูเนี่ยเราปลูกผักได้อีกนะ
อ๋อครับ ครับ
ปลูกผักบุ้งผักอะไรปลูกผักสวนครัวได้เต็มไปหมดเลยพี่น้องจะมาอยู่มากินเก็บไปขายเก็บไปแจกเก็บไปทำบุญทำทานเวลามีโรงทานเก็บไปมจรมีโรงทานเรามาเก็บผักเราไปครูบาอาจารย์มาปฏิบัติธรรมเรามาเก็บผักเราไปถวายครูบาอาจารย์โอ้ได้บุญอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ อืม ครับครับ
ที่ไม่เสียหรอกแต่ว่าที่จะไปเป็นสระ นะฮะ
อืม
ที่ก็ยังอยู่สองไร่เหมือนเดิมแต่ว่าการทำเรื่องนี้ คืองานเราจะลดน้อยลง
ครับ
ลดน้อยลงเพราะว่าเราไม่ได้ดูแลมากเหลือนาอยู่หนึ่งไร่บำรุงดีๆหมักดินดีๆเนี่ย ได้ข้าวได้ข้าวเกือบตันนะฮะลองคิดดูนะฮะ
ครับครับ
ลองคิดดูได้มากกว่านาสองไร่อย่างเดียวนาสองไร่อย่างเดียวคือปีหนึ่งทำครั้งหนึ่งเท่านั้นนะ
อืม ครับ
แล้วก็ปล่อยที่นาทิ้งไว้ไม่ได้ทำประโยชน์อะไร
ที่สำคัญลูกหลานจะต้องมาเตรียมที่จะมาขอแบ่งที่นาแล้วก็แบ่งที่นาไปให้ลูกหลานขายเสร็จแล้วเนี่ย
ขาย เขาไม่ทำส่วนใหญ่ลูกหลานจะไม่ทำนา
ก็จะหนีปู่ย่าตายายไปทิ้งให้อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวแต่ถ้าทำแบบนี้ไว้จะเป็นสมบัติที่ฝังไว้ในดินให้ลูกหลานได้
ใช่ใช่ ครับ ครับ ดีมากเลยอีกในหนึ่งท่านอาจารย์ดอกเตอรลองคิดดูว่า ถ้าเราทำแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยถามว่าที่จากไม่มีราคามันจะมีราคาขึ้นมาทันที
อ๋อครับ
เพราะว่ามีถนนหนทางมีต้นไม้มีทรัพยากรเกิดขึ้น
อืม
เราสามารถที่จะทำผืนที่นาเขาเนี่ย ตีเป็นมูลค่าเพิ่มได้อีกคนที่จะมาซื้อโอ้มันครบหมดแล้ว
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมฮะ ดีดีกว่ามาซื้อแบบโล่งๆอย่างนี้
อืม
นะที่ก็ไม่หายอันนี้จะต้องทำความเข้าใจกับคนปูนเก่าและคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าก็คือพ่อแม่ก็คือ
ครับ
ยังไงก็ต้องก็ต้องเอ่อสร้างความเข้าใจให้กับท่านแล้วก็มี เอ่อมีตัวอย่างหลายหลายคนที่อาจารย์
ครับ
<coughs> เอ่อ เอ่อ มีมีนะมีลูกอยู่สี่คน แล้วก็เขาก็แบ่งที่ให้ให้เป็นรายบุคคลแล้วล่ะ
อืมครับครับ
นะแล้วก็ที่ลูกชายคนหนึ่งเลยไปขอแม่ขอขอท่านหนึ่งไร่มาทำ มาทำมาทำโคกหนองนาปลูกผักได้ไหมบอกแม่ก็ไม่ให้
อืมครับ
เอาสามงานได้ไหมไม่ให้สองงานได้ไหมไม่ให้หนึ่งงานได้ไหมก็ไม่ให้งั้นขอครึ่งงานอ่ะเอาทำก็ทำ
อืม
แกปลูกผักในแปลงแกมีสระมีหลุมเก่าอย่างเงี้ยมีหนองเก่าเนี่ย
ครับ
แกปลูกพืชอยู่ประมาณยี่สิบชนิดปลูกผักพืชผักเนาะ สิบห้าวันเริ่มได้ขายแล้ว ก็ หลังหลังจากนั้นก็ตัดแล้วก็ไปขาย
อืม
ขายแล้วก็ได้เงินได้เงินไว้ปกติครอบครัวนี่จะมีเงินอยู่ประมาณสักสี่พัน
ครับ
ถึงแปดพันบาทต่อเดือน ปรากฏว่า แกขายผักทีเดียวได้เงินไปสองพันแล้ว
อืม
ขายผักครั้งที่สองได้เงินสี่พันเอาเงินสี่พันไปให้แม่เอ้าเอาเงินมาจากไหน ก็เงินขายผักไง ไปลงตามสี่แยกไปเดี๋ยวเขาซื้อหมดแล้วขากลับก็เก็บขี้วัวขี้ควายมามาหมัก
อ๋อครับ
ทำเป็นปุ๋ยอะไรอีก แม่ก็บอกว่าเออ ถ้างั้นเองก็ทำหมดซะคันนี้
อืมเห็นประโยชน์
เห็นประโยชน์
ครับ
อ้าวเห็นประโยชน์อย่างนี้นะฮะเพราะนั้นเบื้องต้นเนี่ยก็คือถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไม่ให้ทำไม่ให้เยอะ
ครับ
เอาไม่เป็นไรเอาสักงานหนึ่งก็ได้อะ
ครับ
สองงานก็ได้หนึ่งไร่ก็ได้คือทำให้ท่านเห็นก่อน
ต้อง ครับ
เนาะทำให้คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเนี่ยให้ได้เห็นก่อนเออมันมีประโยชน์เนี่ยอ่ะกล้วยเครือแรกก็เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายซะนะฮะ
อืมครับ
กล้วยเครือแรกอ่านาข้าวใหม่ๆอ่าเอาไปสีกระสอบแรก
ครับ
เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ได้กินเอานี่ผักปลูกไว้เอาไปให้ท่านได้กินเออเนี่ยนะ
อืม ที่จริงผักเนี่ย
นะ
ก็ใช้เวลาไม่เกินสามเดือนนะ
ไม่เกินไม่เกินแป๊บเดียวฮะ
สามารถเก็บผลผลิตได้
ครับบางบางชนิดมันอยู่แค่สิบห้าวันเอง
ครับ
สิบห้ายี่สิบวันได้กินแล้ว
ครับนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่
แนวคิดเนี่ย
ที่สามารถที่จะ
เมื่อกี้ลืมไปประเด็นเรื่องเรื่องงบ
ประเด็นที่สองก็คือเรื่องงบประมาณในการ
เรื่องงบ
ทำโคกหนองนาจากเจ้าคุณครับว่าจะจะทำอย่างไรเพราะว่าบางท่านไปดูงานแล้วไปถามเจ้าของโคกหนองนาโอ้ขุดไปแสนห้าสองแสนสามแสนเนี่ยก็เลยใจถอดออกมา
ครับ อืม บางทีขุดไปแล้วไม่ได้น้ำด้วย
ครับ
บางทีขุดไปแล้วเจอหิน
ครับ
ไม่ได้ดั่งใจเพราะนั้นผมคิดว่าจะต้องทำอยู่บนมันอยู่ที่การออกแบบครับ
ครับ
อยู่ที่การออกแบบความพอดีของตนเองนะว่า
อืม
เราเราอยากมีคลองไส้ไก่เท่าไหร่เราอยากมีถนนไปไหมเราอยากมีหนองน้ำเท่าไหร่ อ่าออกแบบกันดีๆแล้วก็ศึกษา ศึกษาพื้นที่ของเราดีๆว่าพื้นที่ของเราเป็นดินทรายดินเหนียวดินดานมีขุดลงไปมันเจอหินมีอะไรไหมอย่างนี้ผมว่าง่ายเพราะว่ามันมีตัวอย่างอยู่แล้วอย่างน้อยขุดลงไปคือได้น้ำอยู่น้ำที่มีเนี่ยก็คือมันไม่แห้ง
อืม ครับ
นะพอศึกษาภูมิสังคมเข้าใจเรียบร้อยแล้วก็มาออกแบบ ไม่ต้องออกแบบไม่ต้องไปหวือหวามากนะฮะ
อืม ครับ
เอาเอาแค่ว่าเราเราค่อยๆทำไปเราทำแบบคนจนอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรามีเครือข่าย
เห็นอาจารย์เจ้าคุณบอกว่าเราต้องทำเป็นก็ planning ไว้ให้ให้จบตั้งแต่ต้นแล้วค่อยๆทำค่อยๆ
ถูกต้อง แล้วค่อยทำไปฮะค่อยทำไป
เป็นการฝึกความอดทนไปด้วย
ใช่คือสองไร่เนี่ยก็คือเอ่อออกแบบให้มันเสร็จ
ครับ อืม
อ่าทีนี้พอออกแบบเสร็จแล้วปีนี้เราทำได้แค่นี้เอาแค่นี้ก่อน
อืม ครับ
ปีที่สองมีงบก็มาต่ออย่างเงี้ยฮะอย่าไปลงทีเดียวถ้าลงทีเดียวคือหมายว่าคนที่มีงบพร้อมแล้ว
อ๋อครับ ครับ
นะฮะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเราทำทีเดียวเนี่ยนั่นนั่นก็หมายความว่าส่วนใหญ่เขาจะรับเหมากันไง
อ๋อครับ
จ้างเหมาพอจ้างเหมาคนคนทำก็ต้องทำให้เสร็จ
อืม อืม
ทำให้เสร็จแล้วก็ต้องหาเงินจ่ายไม่มีเงินแล้วจะไปที่ไหนฮะกู้ถูกไหมฮะ
อ๋อครับ
อันนี้คือความเป็นหนี้ที่ตามมาเพราะฉะนั้นเมื่อเราออกแบบเสร็จเนี่ยเราดูกำลังแล้วว่าเรามีเรามีเงินอยู่ก้อนนี้เท่านี้รวมทั้งปรับพื้นที่แล้วก็ปลูกต้นไม้ด้วยนะเราทำแค่นี้ก่อน
ครับ
ปีต่อไปค่อยมาทำ ปีที่สองปีที่สามปีที่สี่อย่างนี้นะฮะ
ครับ
คือคืออยู่ที่อาจารย์ไปดูที่โคกหนองนาเนี่ย
ครับ
ปัจจุบันก็ยังปรับปรุงอยู่นะ
อืม
ไม่ได้จบทีเดียวนะฮะ
ครับ
คนเนี้ย แล้วปีแรกเราจะได้เห็นว่าอ๋ออันนี้มันมันยังต่ำไปอยู่อันนี้มันสูงไปอยู่อะไรพวกนี้ค่อยๆปรับไปพวกนี้
ครับ ก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้นะครับว่า
ครับ ครับ
เราจะปลูกวันนี้ให้มันโตวันพรุ่งนี้เลยก็ไม่ได้ค่อยๆดูพัฒนาการของมันไป
ครับ ครับ ถ้าถ้าอย่างนี้พอเบาใจไหมเบาใจก็หมายว่าเอาเท่าที่งบเรามีก่อน
ครับ ครับ ครับ
เครือข่ายเรื่องรถเรื่องอะไรเรามีเครือข่ายช่วยกันไม่มีอะไรหรอก คือคือไม่ต้องไปไปไปจ้างเหมา
ครับ
คือหมายถ้ามีเรามีเครือข่ายเนี่ยเราก็เอาเครือข่ายมาช่วยอีกในหนึ่งเราก็เราก็ต้องสร้างกายสิทธิ์
อืมครับ
คือหาเพื่อน
ครับ
สร้างหูแก้วตาทิพย์อันเนี้ยอย่างท่านอาจารย์ด็อกเตอร์เนี่ย ท่านมีเพื่อนบ้านถูกไหมฮะ
ครับ ช่วยเป็นกล้องวงจรปิดให้
อ่าเป็นกล้องวงจรปิด
ครับ
มีหูแก้วมีตาทิพย์ช่วยดูให้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
สร้างกายสิทธิ์ก็หมายความว่าเราเราเวลาทำโคกหนองนาเนี่ย พวกชาวโคกหนองนาเขาจะมีเครือข่ายแล้วก็ไปช่วย
ครับ
ช่วยช่วยด้วยแรงช่วยด้วยแรงต่างๆเนี่ยก็ไปช่วยพอเวลาที่มีมีการจะมาปลูกเรามาเอาแหงสามัคคีกันนะอาจารย์
อ๋อครับ
อ่าเราเอาแหงสามัคคีกันพี่น้องมาช่วยกันปลูกถูกไหมอ่าคนนี้ปลูกคนนี้ของฟางแทนที่มีคนคนเดียวจะทำคนเดียวมันเหนื่อยนะพี่น้องทีนี้พอมาปลูกช่วยกันมีคนช่วยดูแลด้วยพอผลผลิตออกมาเราไปแจกพี่น้องอ่ะ
เหมือนกับ ครับ อ๋อครับครับ
เอาเขาก็รู้สึกว่าเออมันก็ได้ประโยชน์เนาะเราไปช่วยกันพวกนั้นก็กลับมาหาเราอีกใช่ไหม
อืม วิถีชาวบ้านแบบดั้งเดิมจะกลับมา
อ่าแบบนั้นนะแบบนั้นเลยผมว่าท่านี้เนี่ยมันมันจะทำไปได้ฮะ
ครับ อืมอืมครับครับครับก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับท่านที่คิดตัดสินใจอยู่ว่า เอ่อจะลงทุนทำโคกหนองนาเนี่ยใช้งบประมาณเยอะมากน้อยแค่ไหนอาจารย์เจ้าคุณบอกว่าดูความพอเพียงของเราแล้วก็ทำแบบให้จบต้นๆแล้วก็ค่อยทำไปไม่ต้องไปเรียบร้อนนะไม่ต้องไปดูคนที่เขามีงบประมาณเยอะๆไปลงทุน มากทีเดียวนะเราก็ค่อยก้าวเข้าไปประการประการที่สองในเรื่องของทัศนคติของปู่ย่าตายายนะว่าจะทำให้เสียนาเสียอะไรเนี่ยนะ
ครับ
อาจารย์เจ้าคุณก็บอกว่าเราต้องทำประโยชน์ก่อนให้ให้ญาติน้องได้เห็นประโยชน์ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี่มันเกิดประโยชน์อะไรยังไงบ้างนะโดยเฉพาะเรื่องของการได้ผลผลิตแล้วไปแบ่งปันการทำนาทำได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นแต่รอรอหน้าฝนแต่ว่า
อืม
ถ้าเราทำโคกหนองนาเนี่ยเราจะได้ทรัพย์ บนดินตลอดเวลาเก็บกินก็ได้นะเอาปลาไปขายก็สามารถขายได้ตลอด
อืม
เวลานะนี่คือทรัพย์สมบัติที่จะเกิดขึ้นจากโคกหนองนาจะแปลงเล็กแปลงใหญ่ก็ขึ้นของท่านนะแต่วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์เจ้าคุณครับ
ครับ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 
ครับที่จบลงไปนั้นก็เป็นการสัมภาษณ์ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระพิพัฒน์วชิโรภาส ท่านอาจารย์เจ้าคุณนกโคกหนองนาวันนี้มา <coughs> ดูพื้นที่ ของดรศิมงคลป้องตาเป็นอาจารย์ในวิทยาเขตอุบลราชธานีท่านประสงค์อยากจะในพื้นที่แห่งนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับนิสิตให้กับเด็กเยาวชนคนสาวได้เข้ามาสู่วิถีของชาวบ้านจริงๆท่านบอกว่าอยากจะสร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้ทุกรายวิชาพอเข้าโคกหนองนาเนี่ย ใครที่เรียนสังคมศาสตร์ใครที่เรียนภาษาอังกฤษใครที่เรียนวิทยาศาสตร์ใครที่เรียนคณิตศาสตร์เนี่ยเดินเข้ามาในโคกหนองนาเนี่ยสามารถที่จะได้รับความรู้จากบริบทที่ตนเองมองขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนว่าท่านสนใจในประเด็นไหนท่านก็จะได้ประเด็นนั้นได้ความรู้ในเรื่องนั้นนี่คือสิ่งที่สามารถทำเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับเด็กเยาวชนคนหนุ่มสาวกลับมาบนพื้นฐานของความเป็นไทยของความเป็นชาวเกษตรในสังคมไทยได้เป็นอย่างดีขอท่านทั้งหลายได้ติดตามการสัมภาษณ์หรือการเก็บข้อมูลเรื่องโคกหนองนาในโอกาสต่อจากนี้ไปขอขอบคุณและสวัสดีท่านที่ติดตามรับชมไว้ในโอกาสนี้